คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะมื้ออื่นรัฐบาลไทยก็ออกแล้วพี่น้องมื้อนี้ผมสิเฮ็ดชุดพิเศษชุดพิเศษระหว่างอต้อมกับของผมนะพี่น้องกับอไก่แก้วประกบกันล่างเป็นล่างบนเป็นบน <coughs> เนาะมาฝากตอนพี่น้อง ให้เป็นเป็นแนวทางเลยพี่น้องให้ลองเบิ่งแค่งวดแรกก่อน <coughs> ถ้ามันเดินดีคือว่า ของลาวพัฒนากะ <coughs> โอเคงวดหน้าจังว่ากัน แต่งวดนี้ผมสิลองจับจับคู่ให้เบิ่งก่อนพี่น้องว่าเป็นเป็นไปได้บ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องงวดแรกเนาะบ่เสียหาย สำหรับออต้อม ผมสิจับแต่เด่นเด้อพี่น้องเด่นหกกับเจ็ด อืม อ่ะ อันนี้ชุดล่างเลยพี่น้องชุดล่างผมสิประกบคู่ชุดล่าง แล้วก็ชุดล่างแล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยพี่น้องอันนี้ผมประกบคู่ชุดล่างให้เลย นะ ชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ระหว่างออต่อมกับออแก้วมันสิเดินดีคือจับคู่ไอ้ของลาวพัฒนาบ่เฮามาติดตามกัน รัฐบาลไทย ชุดพิเศษ นี่แค่ลองเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ลองลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อน ออต้อม ออต้อมไอ้ตัวใดนะ ห้าหกเจ็ด เพิ่นให้เด่นเจ็ดเนาะ อ่าเด่นเจ็ดรองหก ผมสิจับแต่ตัวเด่นเด้อพี่น้อง อไก่แก้วสี่หกแปด อ่ะ <coughs> ของผมเนี่ยคือเด่นหกกับเด่นแปดพี่น้อง ผมจะจับให้แค่ สี่คู่เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องมักตัวใดก็จับเอาแต่สำหรับผมจับให้สี่คู่เอาเหล็กเด่นชนเหล็กเด่นเลย หก หก หกแปด เจ็ดหก เจ็ดแปดสี่คู่ สามสิบเอ็ดเฮ้ยวันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดมาที่ใส่อีกอืม สองเมตรพี่น้อง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนครับ เอาสำหรับ เอา ทดลองงวดแรกเด้อพี่น้องอตอมกับอไก่แก้ว ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบน เดี๋ยวผมสิเขียนล่างให้เดี๋ยวผมสิเขียนบนให้ อ่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง งวดแรกงวดแรก มันสิเฮงคือไอ้ ของไอ้ ลาวพัฒนาบ่จับ พ้อกันงวดแรกก็แม่นโลด เห็นไหม มาตามกันต่อสำหรับบนอย่างเดียว อต้อมบนอย่างเดียว ล่าง อ่ะนี่พี่น้องของอต้อมกับอไก่แก้ว บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง เอาผมจะได้จับเด็กคู่ใดจังว่ากันมาอต้อม เด่น หนึ่ง กับสอง อไก่แก้ว เด่นที่ศูนย์ เด่นที่ศูนย์ หก แปด ศูนย์หกแปดถ้าถามว่ามาแต่ไสแม่นบ่ มาจากเด่นเดินดีนี่พี่น้องปีหกเจ็ดบ่ได้หลุดสำหรับของผมนะ ปีหกเจ็ดบ่ทันได้หลุด จับตัวนี้มาใส่นำชุดหนึ่งคือเจ็ด นะ งวดแรกไปเบิ่งแนวทางเลยพี่น้องบ่แม่นให้ซื้อเลยหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองหก ไม่สองศูนย์ สองหก สองแปด สองเจ็ด นะ ของเพิ่นเน้นที่ นะ ที่ผมมักเด้อพี่น้อง บ่เกี่ยวกับผู้ใดนี่ผมมัก หนึ่งเก้าหกเจ็ด อย่าลืมว่าบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวกับล่าง บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง ผมว่าผมสังเกตเบิ่งลาวพัฒนามันออกก่อนหวยไทยนี่ เลขไหลสองพี่น้อง เลขไหลสองผมย่านสองมาอยู่นี่ ของอาจารย์ต้อมนี่ ผมว่าไหลสองมาแท้ ผมว่าออกตามหวยลาวแต่หวยออกตามหวยลาวก็คือตัวนี้เลยพี่น้อง สองเจ็ด สองเจ็ดเด้อพี่น้องเน้นสองเจ็ดไปเลย เขียนมันได้แหละเน้นสองเจ็ด อ้าว ผมมั่นใจตัวเดียว ผมว่ามาตามหวยลาวแท้ หวยลาวไหลสองพี่น้องหวยลาวไหลสอง ไหลสองกับไหลแปดกับไหลเจ็ด ผมว่ามาตามหวยลาวแท้สองเจ็ด จัดเลยสองเจ็ดพี่น้อง ไหลสองมาปานนี้แล้วบ่น่าสิรอด ตามหวยลาวไปเลยสองเจ็ดสองหกก็ได้สองเจ็ดก็ได้ แต่ผมมักสองเจ็ดมากกว่า สองหกสองเจ็ดนี่ ซัดโหลดพี่น้อง เลขดังเลขดังเลขดังสองเก้าแม่นบ่ ถ้าเลขดังสองเก้าปุ๊บมันสิกลับหัวเป็นสองหกหกสอง ขอยย้านเป็นจั่งซั้นอยู่ถ้าเลขดังหลายก็ได้ พอสังเกตมาหลายเทื่อถ้าเลขดังปุ๊บหลุดปั๊บกลับหัวปั๊บจากเก้าเป็นหก หลายเทื่อแล้วสังเกตมาโดนแล้ว เอาบ่เว้าหลายอย่างห่างคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะพอเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้ออื่นพี่น้องคลิปนี้ขอฝากตอนไว้ส่ำนี้เนาะสวัสดีครับ เอานี่แคปหน้าจอไปทีเดียวเลยก็ได้ชุดพิเศษ รัฐบาลไทยชุดพิเศษ อ่ะคลิปตอบคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ มื้ออื่นถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อครับ เด้อ